เรียกว่าสุดสัปดาห์นี้มหากาพย์ความมันกำลังจะเกิดขึ้นกับการแข่งขันฟุตบอลเดินสายรายการใหญ่ของประเทศไทยที่จะจัดการแข่งขันพร้อมกันถึงสองที่ทั้งรายการวาทะลูกหนัง ทู เอส Sport X เชียงรายยูไนเต็ด Presented by Suzuki และรายการ เก้าสิบ นาที X เจาะลูกหนัง by เทรนโปรมีเดียทั้งสองรายการคือรายการเงินล้านที่แตกต่างกันออกไปที่เชียงรายคือรายการเงินล้านในรูปแบบเปิดโอเพ่นที่แข่งขันกันได้ทุกดีกรีส่วนทางด้านลพบุรีคือรายการเงินล้านปิดลีกที่จะเน้นให้นักเตะรากหญ้าธรรมดาธรรมดาได้มีโอกาสสัมผัสเงินรางวัลเจ็ดหลักแบบที่เคยผ่านมาถึงสองครั้งแน่นอนวันนี้จะเป็นรายการที่ทั่วทั้งประเทศรอติดตามว่าแชมป์เงินล้านหน้าใหม่จะเป็นทีมใดเพราะมันจะมีแชมป์เงินล้านหน้าใหม่เกิดขึ้นถึงสองทีมและนี่คือมีระดับประเทศสนับสนุนโดย Bangkrirk Design ร้านเสื้อผ้าฟุตบอลพิมพ์ลายสโมสรฟุตบอลเดินสาย พี บี ดี เอส น้องรัก พี บี KOOL Supporters มีเดียสมังกรรับไลฟ์สด Fu-Alone Shop แบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นสัญชาติไทยแพนด้าช็อปร้านเสื้อฟุตบอลและฟุตซอลเดินสายบริษัทธีรพัฒน์ชิปปิ้งแอนด์เซอร์วิสจำกัดและ ทู เอส Store Ayutthaya ร้านรองเท้าฟุตบอลมือหนึ่งและมือสอง ก็ต้องขอย้อนเส้นทางกันนิดหนึ่งนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม แชมป์รายการวาทะลูกหนังนั่นก็คือทีม พี บี ดี เอส เอฟ ซี ที่ทะยานคว้าแชมป์พร้อมเงินรางวัลมากถึงหนึ่งล้านสองแสนบาทแต่มาในซีซั่นนี้ก็ต้องบอกเลยว่าแชมป์เก่าอย่าง พี บี ดี เอส ไม่ได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันทำให้ภารกิจป้องกันแชมป์มันจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนซึ่งในครั้งแรกรายการวาทะลูกหนังสร้างความยิ่งใหญ่ไว้อย่างติดตาตรึงใจทางการแข่งขันและคอนเสิร์ตใหญ่เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะยังไม่ลืมความสนุกในครั้งนั้นและในครั้งนี้ความยิ่งใหญ่เหล่านั้นกลับมาอีกครั้งทวีคูณไปด้วยเงินรางวัลที่มากขึ้นอีกหนึ่งเท่าตามที่บิ๊กปามวาทะลูกหนังเคยลั่นวาจาเอาไว้มันช่างล่อตาล่อใจทุกๆทีมใหญ่และทุกทีมที่ใฝ่ฝันว่าอยากจะพิชิตเงินล้านจริงๆทำให้ในการแข่งขันรูปแบบโอเพ่นครั้งนี้น่าติดตามสุดๆส่วนทางด้านของรายการ เก้าสิบ นาที X เจาะลูกหนัง by เทิร์นโปรมีเดียนี่คือรายการที่เปิดโอกาสให้กับเหล่าทีมเดินสายรากหญ้าทีมเดินสายธรรมดาธรรมดาได้สัมผัสบรรยากาศระดับประเทศจริงๆซึ่งในปีนี้รายการนี้เคยจัดการแข่งขันมาแล้วในช่วงกลางปีแต่ในการแข่งขันครั้งนั้นมันคือการแข่งขันแบบเปิดโอเพ่นเช่นเดียวกันซึ่งแชมป์เก่าในรายการนี้ก็คือทีมจินภัทร เอฟ ซี ที่ทำผลงานออกมาได้ดีมากๆในครั้งนั้นคว้าแชมป์เงินล้านแรกของตัวเองไปครองและในครั้งนี้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ป้องกันแชมป์เช่นเดียวกันเพราะนักเตะในทีมหลายคนแน่นอนว่าเป็นตัวอดีตลีกที่จะแข่งขันในรายการนี้ไม่ได้และพวกเขาก็ไม่ได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันทำให้มันชัดเจนที่สุดแล้วว่ารายการเงินล้านปิดลีกท้ายปีนี้เรามีโอกาสที่จะได้เห็นแชมป์เงินล้านรากหญ้าหน้าใหม่อ้าวเป็นว่านี่จะเป็นสองรายการที่ในสุดสัปดาห์นี้น่าติดตามทั้งคู่โอเพ่นก็ดีปิดลีกก็ดีแล้วแฟนเพจ LEN PEN TEAM ล่ะครับส่งแข่งขันในรายการไหนโอเพ่นหรือปิดลีกแล้วคิดว่าแชมป์เงินล้านหน้าใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเป็นทีมใดก่อนจากกันช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ LEN PEN TEAM ไปด้วยนะครับเราจะไปถึง หนึ่งแสนสองหมื่น sub ด้วยกันช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยนะครับ